ความเป็นมาของกาแฟโรบัสต้าที่บ้านคลองกั่วนะครับผมเข้ามาก็มันมีกาแฟโบราณกาแฟเก่าอยู่แล้วเขาเรียกเป็นต้นโกปี้สายพันธุ์ที่ได้มาก็มาจากต้นกาแฟต้นเดิมจากสะบ้าย้อยบ้านคลองกั่วได้มาโดยที่ทางญาติภรรยาผมหรือว่าเป็นพ่อตานะครับช่วงนั้นมีช้างประมาณ9เชือกก็ไปทำการลากไม้ซุงไม้ยางแถวเทพาสะบ้าย้อยชนะนาทวีพอเสร็จหน้าที่เขาทำไม้ยางไม้ซุงก็กลับมาที่คลองกั่วครับได้นำเมล็ดกาแฟใส่กระเป๋าแล้วก็ขี่ช้างกลับมาปลูกบริเวณรั้วบ้านของคลองกั่วจึงได้เป็นต้นโกปี้คลองกั่วตอนที่ว่าผมเข้ามากาแฟยังไม่มีคุณภาพเช่นการคัดเลือกเมล็ดกาแฟที่ออกมาจากต้นกาแฟมาทำการตากก็ยังไม่ถูกลักษณะเพราะไม่ได้คัดเลือกให้เป็นเมล็ดกาแฟที่สมบูรณ์ที่จะนำมาตากพอตอนคั่วก็เหมือนกันคั่วไม่ได้ควบคุมเรื่องระบบของความร้อนระยะเวลาทำให้กาแฟที่ออกมารสชาติกลิ่นจะไม่ได้ พอหลังจากนั้นพอผมเริ่มเห็นว่าพื้นที่ของคลองกั่วครับเราสามารถที่จะต่อยอดเรื่องกาแฟได้ผมก็เลยส่งเสริมให้คนที่สนใจปลูกกาแฟนะครับเข้ามาร่วมทำเป็นกลุ่มก็อาจารย์อีกหลายคนก็เข้ามาก็ได้ทำการเริ่มต้นปรับปรุงตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเริ่มตั้งแต่การปลูกกาแฟว่าปลูกอย่างไรให้มันมีกาแฟที่ออกมาได้มีผลผลิตมีคุณภาพเก็บกาแฟแบบไหนคัดสรรอย่างไรเมื่อก่อนคือเราเก็บเป็นแบบชาวภาษาชาวบ้านเรารูดมาตั้งก้านเลยครับพอเราได้ความรู้แกก็สอนว่าต้องเก็บเมล็ดที่สุกแดงเท่านั้นแล้วก็ก่อนที่จะนำไปตากต้องเอาเมล็ดนั้นมาทำการคัดอีกทีหนึ่งตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องตากเพราะว่าผมก็ตากแบบที่พื้นครับใช้เสื่อก็โดนฝุ่นบ้างฝนตกก็โดนฝนบางทีเก็บไม่ทันนะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องของการคั่วจนกระทั่งว่ากาแฟของคลองกั่วจากที่เราทำแบบไม่มีคุณภาพกลับมาเป็นกาแฟที่มีคุณภาพเป็นระดับพรีเมียม
Wow!
เทคโนโลยีที่ทางอาจารย์เอามาให้เป็นตู้บ่มเมล็ดกาแฟนะครับตู้นี้ก็ทำให้เราใช้ระยะเวลาในการบ่มเพาะกาแฟเมื่อก่อนเราประมาณ3เดือนกว่าจะงอกรากแต่พอเราได้ตู้ตัวนี้มาก็ประมาณ28วันถัดมาก็เป็นระบบน้ำอัตโนมัติการทำงานก็คือใช้ระบบตัวเซ็นเซอร์เป็นตัวกำหนดความชื้นถัดมาก็เป็นเรื่องของระบบตู้อบแห้งกาแฟตัวนี้ก็ทำให้เราลดระยะเวลาในการตากกาแฟเมื่อก่อนก็ใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์พอตอนนี้ก็ใช้ประมาณ2วันก็โอเคแล้วและอีกตัวก็เป็นเครื่องคั่วกาแฟขนาดเล็กตัวนี้ก็ดีหน่อยเนื่องจากว่าเราไม่ต้องไปใช้แก๊สใช้ไฟฟ้าเราสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิได้ทำให้เมล็ดกาแฟที่คั่วออกมาคั่วสุกทั่วทุกเม็ดต่อมาก็เป็นเรื่องแพคเกจจิ้งทางมทรก็เข้ามาออกแบบบรรจุภัณฑ์โลโก้การตลาดก็มาแนะนำในเรื่องของขายออนไลน์ ประโยชน์ที่ได้รับจากอาจารย์เขาเข้ามาก็เมื่อก่อนที่เราใช้ระบบเดิมๆอยู่ทำให้เสียเวลานะครับก็ตอนนี้ก็มามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยทำให้เราย่นระยะเวลาตรงนี้ได้ดีขึ้นแล้วก็ผลผลิตของเรามีคุณภาพมากขึ้นลูกค้าก็มากขึ้นตามไปด้วยรายได้มากขึ้น